แทบช็อก นาทีระทึก บอยพิษณุ หัวใจเกือบหยุดเต้น หลังรับสายหนุ่มกรรชัยแบบไม่ทันตั้งตัว ทำเอาหนุ่มอารมณ์ดีอย่างบอยพิษณุนิ่มสกุล หัวใจแทบหยุดเต้นเลยทีเดียวค่ะ หลังได้รับสายจากรุ่นพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยแบบไม่ทันตั้งตัว ก่อนถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อได้ฟังธุระของปลายสาย โดยบอยพิษณุได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเล่าโมเมนต์สุดระทึกปนขำ โดยเขียนข้อความไว้ว่า ทุกคนผมมีเรื่องจะเล่า มีสายโทรเข้ามา 2-3 สายไม่ได้รับ ตีกอล์ฟอยู่ สุดท้ายรับสาย ฮัลโหล สวัสดีครับฮัลโหลบอย พี่หนุ่มนะ หนุ่มนะครับ หนุ่มกรรชัย ทุกคนหัวใจผมเกือบหยุดเต้น ในใจคิดว่าชิบหายแล้ว กูไปทำอะไรผิดไว้วะ ว่าไงครับพี่ พี่ขอเบอร์นิกที่จับงูหน่อย แม่มโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก จบเรื่องเล่าที่โคตรตื่นเต้นในวันนี้ครับ พร้อมกันนี้ค่ะ เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า พี่เกือบทำให้ผมเกือบช็อกตาย หลังจากนั้นค่ะ เพื่อนพ้องดารานักแสดงและแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ อย่างเช่นต้นหอมศกุนตลาก็เข้ามาบอกว่า เออ กูลืมบอกว่าเขาจะโทรหามึง ตอนโทรหากู กูก็ตกใจอย่างมึงเนี่ยแหละ ช่วงนี้กูยิ่งใจบาง ส่วนทางด้านหมูพิมพกาก็บอกว่าเสียงหนุ่มกรรชัยช่างเร่าร้อน แต่ที่พีคสุดก็คือหนุ่มมอสปฏิภาณค่ะ ที่เข้ามาบอกว่าไม่ทันได้ดูชื่อหลัง กูนึกว่าบอยถกลเกียรติ ทำไมเรียกพี่หนุ่มพี่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ